ครับเช็ครับเครื่องนะครับตัว MacbookPro Retina นะครับตัว 13 นิ้ว Touch Bar นะครับก็คือลูกค้าแจ้ง เครื่องนี้เปิดไม่ติดนะครับแต่ว่าตัวเครื่องนี้คือเปิดติดปกตินะครับสามารถเช็ค test จากกระแสที่ชาร์จเข้าลักษณะนี้นะครับ ตัวเครื่องนี้เปิดติดนะครับ ก็คือระบบชาร์จทำงานอยู่นะครับ ส่วนตัวเครื่องของลูกค้านะครับก็คือเราสามารถเช็คเบื้องต้นได้เลย ให้ดูกระแสตรงนี้นะครับ ก็คือนิ่งเลยนะครับ กรณีนี้นะครับก็เดี๋ยวเช็คประเมินอาการอีกทีนะครับแจ้งราคาลูกค้าอีกทีนะครับ สังเกตไม่มีไฟเข้าเลยนะครับ อันนี้เราทำการแกะฝาหลังก่อนยังไม่ได้ แกะเมนบอร์ดนะครับ ครับผมตอนนี้ก็ตรวจเช็คนะครับ จะมีข้อสังเกตคือตรงนี้ มีบริเวณน้ำนะครับ ก็ เป็นคราบสีเขียวออกไซด์แล้วครับตรงนี้ ตอนนี้เครื่องอาการเปิดไม่ติดนะครับก็ ระบบไฟชาร์จไม่เข้าเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว วงจรของเมนบอร์ดเครื่องนี้นะครับก็ ตัวนี้จะเป็นไฟที่มาจากเครื่องชาร์จนะครับก็คือตัวนี้นะครับ ก็คือไม่มีระบบไฟเลยนะครับ ครับผมหลังจาก ที่ตรวจสอบนะครับแก้ไขก็ระบบชาร์จ ทำงานนะครับ กำลัง test ชาร์จ